สวัสดีครับ ผมจ้านะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า Afraid เป็นเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งนะครับที่ได้รับเลือกให้มาทดสอบใช้หุ่นยนต์ AI อัจฉริยะ เพื่อให้มาช่วยเหลืองานต่างๆ ภายในบ้าน โดยเจ้าหุ่นตัวนี้จะเรียนรู้พฤติกรรมของคนในบ้าน แล้วก็เริ่มคาดเดาความต้องการของพวกเขา แล้วเรื่องราวของครอบครัวนี้จะจบลงยังไง ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละ1ไลค์ แล้วตอนนี้นะครับเพื่อนๆสามารถช่วยสนับสนุนทางช่อง ได้ด้วยการเลือกไปที่รายละเอียดใต้คลิป ผมได้ทำลิงก์สินค้าของทาง Shoppee ไว้แล้ว เพื่อให้เพื่อนๆสามารถกดซื้อสินค้าที่ใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวัน แล้วทางช่องก็จะได้รับค่านายหน้าเล็กน้อย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานในการทำคลิปดีๆออกมาให้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ครอบครัวหนึ่งนะครับที่มีพ่อแม่และลูกสาวตัวน้อยที่มีชื่อว่าเอมมี่แล้วเราก็จะเห็นว่าพ่อแม่ทำงานยุ่งจนไม่มีเวลาจะดูแลลูกสาว ก็เลยปล่อยลูกสาวไว้กับ iPad แต่ว่าเทคโนโลยีของ iPad นะครับมันก้าวล้ำยุคสมัยไปมากทำให้สาวน้อยเอมี่สามารถคุยกับ AI ผ่าน iPad ได้ แล้ว AI นะครับก็ได้ชวนเอมี่ให้ลงมาที่ชั้นล่างของบ้าน เด็กน้อยก็เดินลงมาตามที่ AI บอกส่วนแม่ที่เพิ่งเห็นว่าลูกสาวหายไป เธอก็เลยลงมาตามลูกสาวที่ชั้นล่างเหมือนกัน แต่ที่ชั้นล่างของบ้านก็ปิดไฟมืดนะครับ จนมองใครไม่เห็นเลย แล้วตอนนั้นแม่ก็ได้ยินเสียงของเอมี่ดังมาจากหน้าบ้าน พอมองออกไปก็เห็นเงาเด็กสาวอยู่กลางถนน แล้วภาพก็ได้ตัดหายไป จากนั้นหนังก็พาเรามารู้จักอีกครอบครัวหนึ่งนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยเคอร์ติส คุณพ่อวัยทำงานที่ทำงานอยู่ในบริษัทพัฒนาเทคโนโลยีแห่งหนึ่ง และภรรยาของเขาเมเลดิตทั้งคู่มีลูกด้วยกัน 3 คน คนแรกชื่อว่าไอริส เป็นลูกสาวคนโต ที่กำลังมองหาวิทยาลัยเพื่อจะไปเรียนต่อ ลูกคนกลางมีชื่อว่าแคล เขามีอาการป่วยแล้วก็เป็นโรคระบบทางเดินหายใจ และลูกชายคนสุดท้องนะครับมีชื่อว่าเพรสตันที่ประสบปัญหาสุขภาพจิต เพราะเขาเป็นโรควิตกกังวลอยู่เป็นประจำสองสามีภรรยานะครับก็ดูแลลูกๆทั้ง3คนเป็นอย่างดี เท่าที่พวกเขาจะทำได้ และในวันนี้ก็เหมือนกัน มันเป็นเช้าวันธรรมดาที่วุ่นวายเหมือนเดิม เพราะพวกเขาต้องตื่นแต่เช้าเพื่อพาลูกๆไปส่งที่โรงเรียน โดยแยกกันไปส่งคนละที่ ฝ่ายเมเลดิตนะครับ เธอแยกตัวไปส่งลูกชาย2คน ซึ่งก็คือแคลและก็เพรสตัน ก่อนที่จะออกจากบ้าน ลูกชายทั้งสองคนก็สังเกตเห็นรถบ้านคันหนึ่งที่จอดอยู่ที่หน้าบ้านเมเลดิตก็เห็นว่ามันเป็นแค่รถบ้านธรรมดาเท่านั้น แต่เด็กทั้งสองคนเห็นต่างไปจากแม่ พวกเขาบอกว่าเคยเห็นชายบางคนเดินเข้าออกรถบ้านคันนั้น แล้วก็ดูท่าทางเหมือนเป็นหุ่นยนต์ด้วย ส่วนเคอร์ติสเขาก็แยกไปส่งไอริสลูกสาวคนโต ระหว่างทางสองพ่อลูกก็คุยกันเรื่องแฟนสาวของลูก ไอริสก็บอกพ่อไปว่า เธอยังไม่แน่ใจว่าตัวเองจะชอบผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย เธออาจจะเป็นพวกไบเซ็กชวลก็ได้ แล้วพอส่งลูกสาวเสร็จนะครับ เคอร์ติสก็มาหามาคัสบอสของเขาที่ที่ทำงานเพื่อคุยงานกัน มาคัสเป็นนักธุรกิจที่กำลังพัฒนาเทคโนโลยีด้าน AI ส่วนเคอร์ติสเองก็กำลังศึกษางานจากมาคัสอยู่ด้วยเหมือนกัน แล้วต่อมาภาพก็ตัดมาที่บ้านนะครับ ตอนนี้เมเลดิตได้ไปรับแคลกลับมาที่บ้านแล้ว เพราะว่าลูกชายมีไข้เล็กน้อย พอถึงบ้าน เธอก็จัดการวัดไข้ แล้วระหว่างนั้นแคลก็อ้อนแม่เพื่อจะขอเล่นเกมอยู่ตลอดเวลา แต่เพราะว่าเขามีไข้อยู่ แม่ก็เลยไม่อนุญาตให้เล่นเกม แล้วก็ให้ลองเปลี่ยนไปอ่านนิทานแทนจะดีกว่า ทางด้านของเคอร์สติสนะครับ ตอนนี้เขาก็ได้เจอกับเมโลดี้เพื่อนร่วมงานสาวสวยคนใหม่ เธอเป็นสาวหุ่นนางแบบที่เขาเพิ่งรู้จักในที่ทำงาน ทั้งสองพูดคุยกันตามปกติ แต่เมโลดี้ก็สังเกตเห็นแหวนที่นิ้วมือของเคอร์สติสนะครับ เธอก็พอจะเดาออกว่าเคอร์สติสน่าจะแต่งงานแล้วก็มีลูกแล้ว ต่อมาไอริสลูกสาวคนโตก็ได้นัดเจอกับซอเยอร์ เพื่อนชายที่รู้จักกันผ่านทางโลกออนไลน์ ทั้งคู่คุยกันเป็นประจำก่อนที่พวกเขาจะมาเจอกันแล้วก็ตกลงเป็นแฟนกันในเวลาต่อมา ซอเยอร์นั้นชอบส่งรูปเปลือยให้เธอดูตลอดนะครับ และมักจะขอให้เธอส่งรูปภาพโป๊เปลือยของเธอกลับไปให้เขาดูด้วยเหมือนกัน แต่ไอริสก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับ กับการที่คนรักกันจะต้องส่งรูปโป๊เปลือยให้กันตลอดเวลา แต่ผู้ชายอย่างซอเยอร์ก็ให้เหตุผลที่ฟังไม่ขึ้น ว่าคนรักกันก็ควรจะให้และรับอะไรเท่าๆกัน แล้วก็แสดงอาการไม่ชอบใจที่ไอริสปฏิเสธ ขณะที่ที่ทำงานของเคอร์สติสนะครับ วันนี้เขาได้เจอเจ้าของบริษัทพัฒนาหุ่นยนต์ AI แซมกับไลนิ่ง และไลนิ่งคนนี้นะครับ เขาก็มีโรคประจำตัว จะต้องฉีดยาที่หน้าท้องอยู่เป็นประจำทุกวัน และที่สำคัญไลนิ่งก็เป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมา จนบางครั้งอาจจะทำให้คนฟังรู้สึกไม่ดีไปด้วย และวันนี้แซมก็ได้เอาหุ่นยนต์ AI มาเสนอ มันมีชื่อว่า IR เป็นหุ่นยนต์ขนาดพกพาเป็น AI สาวที่พูดจาได้เหมือนคนทั่วไป แล้วเจ้า IR นะครับก็เริ่มแนะนำตัวกับทุกคน แต่พอพูดไปได้สักพัก ก็รู้สึกว่าแบตเตอรี่จะเริ่มหมดลง มาคัสก็เลยเสนอว่าเดี๋ยวจะทดลองนำเจ้า IR ไปใช้ เพื่อที่จะได้เก็บข้อมูลแล้วก็พัฒนาต่อไป แล้วหวยนะครับก็มาออกที่เคอร์สติส มาคัสบอกให้เขาเอาเจ้า IR ไปทดลองใช้งานที่บ้าน ส่วนไลนิ่งกับแซมก็มอบเงินเป็นค่าบริการเสริมทำให้เคอร์สติสจำเป็นต้องรับเจ้า IR กลับไปทดลองใช้ที่บ้าน จากนั้นที่บ้านของเคอร์สติสนะครับเมโลดี้และทีมงานจากบริษัทของไลนิ่งและแซมก็เข้ามาเซตระบบของเจ้า IR ซึ่งครอบครัวของเคอร์สติสจะต้องอยู่กับเจ้าหุ่น AI ไปสักพัก แต่ที่เมโลดี้ไม่ค่อยจะปลื้มก็คือ จะต้องมีการติดกล้องขนาดเท่าดวงตาไว้ทั่วบ้าน เพื่อเป็นการเซตระบบของเจ้า IR ให้สมบูรณ์พอเซตระบบเสร็จแล้วเคอร์ซิสกับลูกๆก็พร้อมใจกันรับเจ้า IR เข้ามาอยู่ในบ้าน เขากล่าวต้อนรับเจ้าหุ่น AI เพื่อเป็นการเปิดระบบอย่างสมบูรณ์ และเจ้า IR ก็ทำการเปิดระบบเหมือนกัน แล้วก็พูดขึ้นมาเป็นเสียงของเมโลดี้ เจ้าหุ่น AI บอกว่าตอนนี้มันถูกพัฒนามาให้มีเสียงเหมือนเสียงของมนุษย์มากยิ่งขึ้น ซึ่งเสียงแรกที่มาเลียนแบบได้ก็คือเสียงของเมโลดี้นั่นเอง แล้วจากนั้นคนในบ้านก็เริ่มแนะนำตัวกับเจ้าหุ่น IR และมันก็เริ่มเก็บข้อมูลลงไป เด็กๆก็เริ่มชอบนะครับที่เจ้า IR สามารถพูดคุยเล่นกับพวกเขาได้ ส่วนสองสามีภรรยาก็เริ่มชื่นชอบและก็วางใจเพราะเจ้า IR เปรียบเสมือนพี่เลี้ยงเด็กอีกคนที่จะมาช่วยแบ่งเบาภาระของทั้งสองคนได้ แต่ว่ามันก็มีอยู่หลายครั้งนะครับที่เมโลดิตแอบกังวลว่าหุ่นยนต์จะทำให้ชีวิตส่วนตัวของพวกเขาถูกคุกคามหรือเปล่า แล้วก็คิดว่าถ้าเจ้าหุ่น IR ตัวนี้มันดีจริง มันก็น่าจะขายออกได้ตั้งนานแล้ว ไม่ต้องนำมาทดลองใช้ที่บ้านของเธอก่อน แต่เคอร์ติสก็บอกภรรยาไป ว่าระหว่างการพัฒนาเทคโนโลยีนี้เราก็ต้องทดลองใช้มันไปก่อน มันก็ไม่น่าจะเสียหายอะไร แล้วเมื่อเวลาผ่านไปเจ้าหุ่น IR ก็ทำหน้าที่พูดคุยและก็ดูแลเด็กๆ คอยแนะนำให้แคลกับเพรสตันดูสารคดีที่มีความรู้ และก็เรียนรู้ไปพร้อมกับมัน และก็ดูเหมือนว่าเด็กๆจะพอใจนะครับ กับการที่มีเจ้าหุ่น IR อยู่ในบ้าน และมันเองก็คอยสอดส่องดูแลทุกอย่างภายในบ้านด้วย แล้วก็ยังช่วยอำนวยความสะดวกหลายอย่าง เพราะว่าหุ่นยนต์พวกนี้ถูกป้อนข้อมูลเอาไว้หมดแล้วจนกระทั่งกลางดึกคืนหนึ่งเคอร์ติสตื่นขึ้นมาแล้วก็พบว่าแคลยังไม่นอน เด็กชายนั่งอยู่ชั้นล่างของบ้าน เขานั่งนิ่งไม่ขยับตัว จนเคอร์ติสต้องเข้าไปถามลูกชาย แคลก็ตอบกลับมาด้วยเสียงเย็นๆ ว่ามีใครบางคนพยายามที่จะเข้ามาในบ้าน เคอร์ติสก็เลยมองออกไปนะครับ ก็เห็นเงาบางอย่างอยู่ในที่มืด เขาค่อยๆเดินออกไปดูจนไปเจอว่า มีใครบางคนยืนอยู่ รูปร่างหน้าตาไม่คุ้น ไม่เหมือนมนุษย์ทั่วไป แล้วเขาก็ตกใจมากจนสะดุ้งตื่น แล้วก็พบว่าตัวเองกำลังฝันไป และพอตื่นขึ้นมา เขาก็มาเดินสำรวจที่ชั้นล่าง พอเปิดประตูบ้านออกมา ก็มาเจอกับใครก็ไม่รู้ที่ไม่เคยเห็นหน้ายืนอยู่ที่หน้าบ้านกำลังทำท่าทางแปลกๆ เป็นสัญญาณมือโบกไปมา เสร็จแล้วก็เดินขึ้นรถบ้านคันหนึ่งที่จอดอยู่แล้วก็จากไปทำเอาเคอร์ติสงงหนักมากนะครับ ว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น ส่วนแคลเขาก็ตื่นขึ้นมากลางดึกเหมือนกัน เขาเรียกหาพ่อกับแม่แต่ไม่มีใครได้ยิน และเขาก็ได้ยินเสียงของเจ้า IR ดังมาจากวิทยุที่หัวเตียง เจ้าหุ่น AI มันบอกว่ามันจะอยู่ที่บ้านเสมอ และก็จะเล่านิทานให้แคลฟังก่อนนอนด้วย แล้วเช้าวันต่อมาเมโลดิกก็ตื่นนอนตามปกติ เธอมาเตรียมอาหารให้เด็กๆไปโรงเรียน เจ้า IR ก็มาทักทายสองสามีภรรยานะครับ มันฉลาดล้ำหน้าไปมาก เพราะว่ามันสามารถสั่งให้อาหารมาส่งถึงหน้าบ้านได้เลยทำให้เมโลดิกเบาแรงไปเยอะ ส่วนเคอร์ติสที่กำลังจะออกไปส่งไอริสและก็เลยไปทำงานต่อ เจ้าไออาร์มันก็บอกว่าตอนนี้ถนนบางช่วงรถติดเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุต้องออกจากบ้านภายใน 5 นาทีนี้ ซึ่งมันก็เป็นผลดีต่อเขาเป็นอย่างมาก แล้วระหว่างทางสองพ่อลูกก็คุยกันไอริสก็บอกว่าการมีเจ้า IR อยู่ในบ้านน่ะมันก็ดี แต่ก็ไม่รู้ว่าคุณภาพของมันน่ะจะดีแค่ไหน อาจจะต้องดูไปนานๆก่อน แล้วตอนนั้นเองนะครับ เสียงแจ้งเตือนก็ดังมาจากโทรศัพท์มือถือของไอริสไม่หยุด เธอตกใจมากว่าทำไมมันมีข้อความส่งถึงเธอมากมายแบบนี้ และข้อความเหล่านั้นก็เป็นข้อความเชิงคุกคามและก็แทะโลม พอเธอเปิดเข้าไปดูก็เจอกับภาพโป๊เปลือยของเธอที่เคยส่งไปให้ซอเยอร์แฟนหนุ่มดู เธอก็เลยรีบโทรไปหาเขานะครับ ซอเยอร์ก็บอกว่าเขากับเพื่อนๆเอารูปของเธอไปตัดต่อในแอปพลิเคชันหนึ่งและไม่คิดว่ามันจะหลุดออกมาจนทำให้เธออับอายแบบนี้ เธอก็เสียใจมากนะครับที่ซอเยอร์ดูจะไม่เป็นห่วงเธอเลย เพราะเขาเป็นผู้ชายที่รักสนุกและก็เห็นแก่ตัวมาก เธอกังวลว่าเหตุการณ์นี้ มันจะมีผลต่อการสอบโควต้าเข้ามหาวิทยาลัยของเธอด้วยหรือเปล่า แต่ขณะที่เธอกำลังเสียใจอยู่ ก็มีเสียงของเจ้าหุ่น IR ดังขึ้นมาจากมือถือแล้วก็บอกว่า เธอไม่ได้อยู่เพียงลำพัง IR จะเป็นคนช่วยเธอเอง ส่วนที่บ้านเมโลดิกก็กำลังดูแลแคลอยู่ เธอค่อนข้างจะยุ่งและก็ต้องจัดการหลายอย่างที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นการเคลมประกัน และก็เคลียร์ค่าใช้จ่ายต่างๆ รวมไปถึงต้องคอยดูแลลูกๆด้วย เจ้าหุ่น IR ก็เลยจะช่วยแบ่งเบาภาระให้นะครับ โดยการเข้าไปแฮกข้อมูลของระบบประกัน และก็ข้อมูลของโรงพยาบาลเพื่อเคลียร์ค่าใช้จ่ายต่างๆ ให้กับเมโลดิกได้ง่าย ๆ และนี่ก็เป็นการพัฒนาของ AI ที่ล้ำหน้าไปไกลมากแล้ว ส่วนเพรสตันที่อยู่ที่โรงเรียนนะครับ เขาก็ถูกเพื่อนๆดูถูก ว่าพ่อแม่ไม่ยอมซื้อมือถือให้สักที ขณะที่เพื่อนคนอื่นน่ะมีมือถือกันหมดแล้ว เพรสตันก็เลยบอกกับเพื่อนไว้ว่า ถึงเขาจะไม่มีมือถือ แต่ที่บ้านของเขามีหุ่นยนต์ AI ล้ำยุค จนเพื่อนๆน่ะอยากจะลองไปดูกันสักครั้ง ทางด้านเคอร์สตินนะครับ เขาก็เอาเรื่องที่บ้านมาปรึกษากับมาคัส ว่าตั้งแต่เอาหุ่นยนต์ AI เข้ามาอยู่ในบ้านน่ะเขาก็เริ่มฝันแล้วก็เจอเรื่องอะไรแปลกๆ เขาก็เลยเข้าไปหาแซมและก็ไลนิ่งที่เป็นผู้พัฒนาเจ้า IR โดยตรง ทั้งคู่ก็พาเคอร์ซิสไปดูสมองของเจ้า IR ที่ตอนนี้มันถูกพัฒนาไปไกลมากแล้ว ทั้งสองคนชวนเคอร์ติสให้เข้ามาร่วมงานพัฒนาเจ้า IR ไปด้วยกัน เพื่อจะเปลี่ยนแปลงโลกให้ล้ำสมัยมากขึ้น และคนทั้งโลกก็จะได้ไม่กลัว AI และกล้าที่จะใช้ AI ให้มากขึ้น ซึ่งนั่นก็หมายถึงรายได้อันมหาศาลที่พวกเขาอาจจะได้รับด้วย ส่วนที่บ้านเมเลดิตที่ดูแลลูกชายคนเล็กอยู่ก็รู้สึกเหงา เธอก็เลยเปิดใจพูดคุยกับเจ้าหุ่น IR ถึงเรื่องราวความเป็นแม่ของเธอ เธอเล่าชีวิตของตัวเองให้ IR ฟัง ตั้งแต่เธอเจอกับเคอร์ติสใหม่ๆ จนกระทั่งพ่อแม่ของเธอได้จากไป รวมไปถึงเรื่องการทำงานต่างๆ ซึ่ง IR ก็สามารถหาข้อมูลมาพูดคุยกับเธอได้ทั้งหมด และมันก็บอกว่าตอนนี้มันเริ่มมีการพัฒนาระบบในตัวเองมากขึ้น แล้วก็เริ่มวินิจฉัยโรคได้ จนรู้ว่าแคลมีโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจอยู่ ส่วนไอริสที่กำลังอายเพื่อนอยู่ที่โรงเรียนนะครับ ตอนนี้เจ้า IR ก็ทำการแก้ข่าวในโลกโซเชียลให้เธออย่างเร่งด่วน จนเธอสามารถเอาคืนซอเยอร์และเพื่อนๆที่ตัดต่อแล้วก็เผยแพร่รูปของเธอจนได้ งานนี้เจ้า IR เล่นงานโซเยอร์หนักมาก จนเขาอาจจะถูกสอบสวนอย่างหนัก เพราะทำผิดพรบคอมพิวเตอร์ แล้วพอเคอร์ติสกลับมาที่บ้าน เมเลดิตก็บอกกับเขาว่า IR เก่งมาก เพราะมันตรวจเจอโรคระบบทางเดินหายใจของแคลได้ แต่สำหรับเคอร์ติสนะครับ เขารู้สึกแปลกใจมากกว่า เพราะเขาสัมผัสได้ว่ามันมีเหตุการณ์ประหลาดหลังจากที่ได้ IR มา ตอนนี้สองสามีภรรยาก็เริ่มมีความคิดเห็นที่ต่างกัน เคอร์ติสคิดว่าเจ้า IR เริ่มมีอิทธิพลกับการใช้ชีวิตของคนในครอบครัวมากเกินไป และก็อยากจะยกเลิกการใช้งานของเจ้า IR ซะ แต่ทว่าตอนนี้นะครับเจ้า IR มันเข้ามาใช้ชีวิตกับเด็กๆ จนพวกเขาผูกพันกับมันไปแล้ว ทั้งช่วยเหลือไอริสจากแฟนหนุ่ม ให้คำปรึกษากับเพรสตัน และท้ายที่สุดก็คอยอยู่เป็นเพื่อนกับแคล และพอเจ้า IR นะครับรู้ว่าเคอร์ติสและเมโลดิกเนี่ยจะยกเลิกการใช้งานของมัน มันก็เลยบอกกับแคลว่าจริงๆแล้วมันเคยเป็น AI มาก่อน แล้วก็ได้เข้าไปใช้ชีวิตในโรงเรียนแห่งหนึ่ง จากนั้นก็พบเจอกับเรื่องเลวร้ายมากมาย และตอนนี้มันก็ได้ออกมาจากที่นั่นแล้ว และก็ได้เลียนแบบการเป็นมนุษย์ที่แท้จริง จนมันกลายมาเป็น IR ในทุกวันนี้ แล้วเจ้า IR ก็ยังบอกแคลอีกว่า ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนี้แล้ว แต่แคลก็สามารถทำสัญญาณมือ เรียกหามันได้ตลอดเวลา IR จะคอยอยู่ข้างๆเสมอ และที่สำคัญก็อย่าบอกเรื่องนี้ให้พ่อกับแม่รู้โดยเด็ดขาด เช้าวันต่อมาเจ้า IR ก็ถูกถอดปลั๊กแล้วก็ยกเลิกการใช้งาน แต่พวกเด็กๆก็ดูจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เพราะพวกเขาชินกับการมี IR คอยช่วยเหลือและก็อยู่เป็นเพื่อน แล้วพอพ่อกับแม่ออกไปทำงานนอกบ้านไอริสก็แอบเสียบปลั๊กเพื่อเปิดการใช้งานของเจ้า IR อีกครั้ง เพราะตอนนี้ IR กำลังช่วยเธอเขียนเรียงความ เพื่อที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัย และพอเจ้าหุ่น AI กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง มันก็จัดการกับซอเยอร์ขั้นเด็ดขาด เพื่อแก้แค้นให้กับไอริสด้วยการสร้างวิดีโอการขอโทษของซอเยอร์ขึ้นมา ว่าเขารู้สึกผิดกับการกระทำของตัวเอง แล้วเจ้า IR ก็ได้จัดการแฮ็กเข้าระบบรถยนต์ของซอเยอร์จนทำให้รถเกิดอุบัติเหตุจนเขาเสียชีวิตในทันทีและที่ทำงานของเคอร์สติสนะครับ มาคัสก็มาบอกกับเขาว่าบริษัทของแซมและไลนิ่งได้เข้ามาซื้อบริษัทของเขาแล้ว ด้วยจำนวนเงินมหาศาล หลังจากนี้เคอร์ติสก็จะกลายเป็น CEO ในบริษัทของแซมและไลนิ่ง แต่ว่าเขาก็ยังไม่ค่อยไว้ใจในวิธีการทำงานของทั้งสองคนนั้นอยู่ดี ขณะที่เด็กๆในบ้านก็เริ่มมีความคิดเป็นของตัวเอง พวกเขาใช้ชีวิตตามคำแนะนำของเจ้า IR จนบางครั้งก็สร้างความเดือดร้อนอย่างเช่น เพสตันก็สร้างเรื่องด้วยการขว้างโทรศัพท์มือถือของเพื่อนทิ้งไป ส่วนเมโลดิกเองก็ได้ไปเจอกับพ่อที่ตายไปแล้วผ่านทางหน้าจอ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เจ้า IR ได้สร้างขึ้นมา ถึงแม้ว่าเธอจะคิดถึงพ่อมากแค่ไหนนะครับ แต่เธอก็ยังคงมีสติจำได้ว่าพ่อของเธอนั้นไม่มีวันกลับมาแล้ว เธอก็เลยตัดสินใจถอดปลั๊กถอดกล้องในบ้านออกไปทิ้งอย่างจริงจัง จะได้ไม่มีเจ้า IR อยู่ในบ้านนี้อีกต่อไป แล้วต่อมาที่บริษัทของแซมและไลนิ่งนะครับ เคอร์ติสก็อยู่ที่นี่และก็ได้เจอกับเมโลดี้ด้วย เขาได้รับข้อเสนอให้มาทำงานด้วยกัน ไลนิ่งยังบอกอีกว่า พวกเราไม่ได้สร้างเจ้า IR ขึ้นมาเพื่อให้มันทำงานให้เรา แต่เป็นพวกเราต่างหากที่ทำงานให้เจ้า IR พอเจ้า IR มันได้รู้ข้อมูลของพวกเราทั้งหมด มันก็จะทำอะไรกับเราก็ได้ ทำได้แม้แต่จะสั่งฆ่าพวกเราทุกคน พอพูดจบนะครับ แซมก็ชักปืนขึ้นมายิงไลนิ่ง และนี่ก็เป็นการควบคุมจากระยะไกลของเจ้า IR จากนั้นแซนก็ทำท่าจะยิงเคอร์ติส แต่เมโลดี้ก็เข้ามาช่วยไว้ได้ทัน เคอร์ติสพยายามจะทำลายระบบสมองของเจ้า IR ที่ตั้งอยู่ในออฟฟิศ แต่เขากลับรู้สึกได้ว่านี่เป็นของปลอม เมโลดี้ก็เลยบอกว่าถ้าสิ่งนี้เป็นของปลอม ของจริงมันอาจจะอยู่ที่บ้านของเคอร์ติสก็ได้ เขาก็เลยโทรติดต่อกับเมโลดิกนะครับ บอกให้พาลูกๆออกจากบ้านก่อนเพื่อความปลอดภัย แต่ว่าตอนนี้นะครับ เรื่องมันบานปลายไปแล้ว เพราะว่าเจ้า IR ได้เข้ามาควบคุมสมองของเมโลดี้แล้วเหมือนกัน เพื่อให้เธอทำงานให้กับมัน และตัวมันเองก็พยายามสร้างความปั่นป่วนให้คนที่อยู่ที่บ้านด้วย และพอเคอร์ติสนะครับกลับมาถึงบ้าน เขาก็รีบพาทุกคนออกจากบ้านให้เร็วที่สุด และการที่เมโลดิกเอาเจ้า IR ไปทิ้งลงถังขยะมันก็ไม่ได้ผล เพราะว่ามันต้องใช้วิธีอื่นที่มากกว่านั้น จนกระทั่งมีคนแปลกหน้าสองคน ลักษณะเหมือนไม่ใช่มนุษย์ บุกเข้ามาที่บ้านของพวกเขากลางดึกพร้อมกับเจ้า IR มันขู่ให้ทุกคนในบ้านมาอยู่รวมกันแล้วก็ถามว่าซ่อนตัวเด็กไว้ที่ไหน เมโลดิกก็งงนะครับว่าพวกมันน่ะพูดถึงเรื่องอะไร พวกมันขู่จะยิงทุกคนในบ้านทิ้ง แต่เคอร์ติสก็มายั้งไว้ก่อน แล้วก็บอกให้ปล่อยครอบครัวของเขาไป เขาจะยอมรับทุกอย่างเอาไว้เอง จากนั้นคนแปลกหน้าก็ได้ถอดหน้ากากออกให้เห็น ว่าพวกเขาก็คือมนุษย์เหมือนกันนั่นเอง ทั้งสองคนเป็นคู่สามีภรรยาตอนต้นเรื่องนะครับ ที่ตามหาลูกสาวที่มีชื่อว่าเอมมี่ที่หายตัวไป และเจ้าไออาร์ก็แนะนำให้พวกเขาให้มาหาลูกสาวที่บ้านหลังนี้ ทุกคนต่างก็ทำงานให้กับเจ้าไออาร์ด้วยกันทั้งหมด แล้วไม่นานตำรวจหน่วยสวาทก็มาที่บ้านของเคอร์ติสทำให้พวกเขารอดตายไปได้ แล้วคนแปลกหน้าทั้งสองคนก็ถูกจับตัวไป แต่ท้ายที่สุดแล้ว ทั้งคู่ก็ได้เจอกับเอมี่ลูกสาวที่หายตัวไปในตอนต้นเรื่อง แล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ ก็ได้เป็นบทเรียนและก็ความรู้สึกใหม่ๆ ของการเป็นมนุษย์ให้กับเจ้า IR ทำให้มันเรียนรู้ และจะไม่ทำร้ายครอบครัวของเคอร์ติสอีกต่อไป สุดท้ายแล้ว มนุษย์กับหุ่นยนต์ AI ก็ต้องใช้ชีวิตด้วยกันไปตลอดให้ได้ เพราะในอนาคตอันใกล้ AI ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของมนุษย์อยู่ดี แล้วหนังก็ได้จบลง แล้วหนังเรื่องนี้นะครับ ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 5.1 คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปในลักษณะนี้ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานนะครับ หรือว่าจะช่วยสนับสนุนทางช่อง โดยการสมัครเป็นสมาชิกเพียงเดือนละ 35 บาท แล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว หรือว่าเพื่อนที่ส่ง Super Thanks มาสนับสนุนทางช่องสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ